ผู้คนต่อแถวด้านหลังมากมายเลย ตึกใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อปีที่แล้ว
สูงอันดับสองในมาเลเซีย โอ้ เพื่อนๆดูด้านหลังของเพชรนี่สิคะ แบบว่า outdoor อลังการงานสร้างมาเลเซียมากๆเลย เพื่อนๆ ตอนนี้เพชรอยู่ทางขึ้นห้าง The EXCHANG TRX เป็นห้างใหม่ ว้าว มาดูกัน ดูด้านหลังนี้สิ หรูหราดีนะ โห ทางขึ้นอยู่ตรงนู้น ไปดูกันค่ะ ผู้หญิงท่านนี้หลงลูกไว้ในห้างนะคะ แล้วก็ผู้ใจดีสองท่านมาเจอข้าวเจอแจ้งรปภเห็นเขากอดกันแล้วน้ำตาเราแทบไหลตามเลยค่ะ
เดินมาสักพักแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นความน่าตื่นเต้น ผู้คนต่อแถวด้านหลังมากมายเลย แล้วก็รวมหลังนี้ โอ้โห ห้างนี้เป็นห้างที่ได้ความนิยมจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆ ตัวเองเห็นแล้วยังรู้สึกว่าว้าว มาคนเดียวเลยไม่รู้จะนั่งร้านไหนเลยจริงๆ ดูแถวดิ โอ้โห
ห้าง The EXCHANG TRX เป็นห้างคอมเพล็กซ์ที่ตั้งอยู่ติดกับย่านช้อปปิ้งบูกิตบินตังในกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย เป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่มีไลฟ์สไตล์ที่นี่ประกอบไปด้วยโรงแรม ห้างสรรพสินค้า คอนโดที่อยู่อาศัย และสำนักงานที่สร้างขึ้นบนห้างสรรพสินค้า พูดแบบภาษาชาวบ้านเลยให้เข้าใจง่ายๆก็คือด้านล่างสร้างเป็นห้างสรรพสินค้า ด้านบนสร้างเป็นที่อยู่อาศัยโรงแรม แล้วก็อพาร์ตเมนต์เซอร์วิส แบบว่าเงินไม่ถึงจริงไม่สามารถเข้าอยู่ในบริเวณนี้หรือบนตึกนี้ได้ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วค่ะ ไม่แปลกใจเลยที่ผู้คนจะต่อแถวกันซื้อของหรือไม่ก็ทานอาหาร เพราะว่านี่คือห้างที่เพิ่งเปิดได้ยังไม่ถึง สอง เดือนของ เค แอล
ว่าแถวที่มีคนประมาณ ห้าสิบ คนเนี่ย ยืนต่ออะไรกัน โอ้โฮ โอ้ ทุกคนถือป้ายแบบโปรโมตอะไรสักอย่างนะ แผ่นกระดาษตรงนี้ มันคือร้าน วสันต์ที่เพิ่งเปิดใหม่ น่าจะมีโปรสักอย่าง เพราะทุกคนถือกระดาษที่อยู่นี้ในมือ โอ้โฮ เป็นร้อยจริงๆด้านในมีป้ายแสดงความยินดีเป็นดอกไม้นะ เดินมาได้สักพักแล้วนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้จะเข้าร้านไหน เลือกไปเลือกมาเดี๋ยวเข้าข้างหลังเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าร้านอื่นมันมีแถวมากมายไปหมดเลย Food EXCHANG เป็นศูนย์อาหารของห้าง EXCHANG นั่นเอง โอ้โห ผู้คนนั่งกินกันมากมายเลยนะคะเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในด้วยกัน กลายเป็นคนข้างนาสีปาดังไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ทราบนะคะ ตอนนี้เห็นข้างหลังเลยก็คือนาสีปาดัง โอ้โห ต้องแวะเข้าไปดูหน่อยแล้ว เป็นข้าวแบบที่มีรสชาติอย่างเงี้ย นี่นี่มีพริกไก่ราดพริก มันจะมีความคล้ายไทยนี่เป็ดข้างอันนี้ปลา ปลาพริกเนี่ย มันมีความคล้ายไทยมากๆจริงๆ เป็นลักษณะเหมือนว่าเราจะต้องตักเองนะเนี่ย อา ร้านนี้เป็นลักษณะว่าต้องคีบกันเองนะคะเพื่อนๆ พอคีบมาแล้วปุ๊บ เดี๋ยวตรงนี้มีผักสดให้ วันนี้ไม่รู้คีบยังไง คีบมาแต่ผัก เราก็เลื่อนตามเขาไปนะ ก็มี
Sembilan belas sepuluh bang.
พริก สามอย่างให้เลือก แล้วก็ถ้าทางเหมือนน้ำพริกกะปิเลยอะ หยอดมาหน่อยหนึ่ง ก็ อุ๊ย อันนี้ อ่ะ อย่างละหน่อย เขียวหน่อยหนึ่ง ติดใจอาหารนาสิปาดังก็คือมันมีความคล้ายไทยมากที่สุด เพื่อนๆเห็นไหม แค่รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ย มันก็คล้ายไทยแล้ว ผัดกะหล่ำ วันนี้ก็เลยจะเป็นวันงดเนื้อสัตว์หรือไงเนี่ย ตอนแรกจะเอาปลามาแล้วมันเป็นปลาแบบเนื้อแน่น ไม่ใช่ปลาสวาย ผมชอบปลาสวาย เดี๋ยวลองชิมคำแรกดู ว่าไอเนี่ยเขาเรียกผักอะไรบ้านเราอ่ะ อืม มันเข้มข้นอร่อยอ่ะ นาสิปาดังน่ะ ลองกินนะ ถ้าใครไม่เคยกินแนะนำเลย มันอร่อยจริงๆ มันเข้มข้นผัดผักแต่ว่ามันมีความเข้มข้น มานั่งอยู่ตรงนี้ก็ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เห็นป้ายข้างหลังนี้แบบว่า โอ้โห ฟู้ดคอร์ทอันนี้เขาแปะป้ายแบบว่าเห็นไหมเนี่ยเพื่อนๆ ผู้หญิงผู้ชายนั่งด้วยกัน ผู้หญิงถือแก้ว แก้วอะไร แก้วเบียร์หรือแก้วน้ำชา ภาพนี้แบบว่าบ่งบอกว่า มุสลิมสมัยใหม่สามารถทานเบียร์ได้ใช่ไหมเพื่อนค่ะ ตอนนี้เพชรขึ้นมาชั้นสี่หรือชั้นห้าของห้าง EXCHANG นี่แหละค่ะ TRX เนี่ยแหละค่ะ พูดผิดต้องขออภัยนะ
ตอนนี้ด้านหลังของเพจนี้คือตึกที่สูงอันดับสองของ เค แอล มาเลเซีย
ตึกใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อปีที่แล้วนะคะ
The EXCHANG หนึ่งศูนย์หก เป็นตึกระฟ้า super tall สูง สี่ร้อยห้าสิบสามจุดหก เมตรเลย ในกรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซียค่ะ เป็นอาคารที่สูงเป็นอันดับสองของมาเลเซีย แต่ว่าเป็นอันดับสามของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
จะหันกล้องให้ดูกันชัดๆเลยว่าโซนนี้ตึกนี้รูปทรงเป็นอย่างไร ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะ ด้านบนดาดฟ้านี้ก็ยังมีสวนกลางเมืองของตึก EXCHANG TRX นี่ ดูด้านหลังนี่สิคะเพื่อนๆ โอ้โห เห็นเมือง เค แอล ทั้งเมืองเลยค่ะ มันสุดยอดจริงๆ มาค่ะ เดี๋ยวจะหันกล้องให้ดูด้านหลังชัดๆ ตึกนี้นะคะเพื่อนๆ ยังสร้างไม่เสร็จคาดว่าจะเป็นโรงแรมขนาดใหญ่เลย
บนลานชั้นสี่แห่งนี้นะคะ ก็สามารถมองเห็นกรุงกัวลาลัมเปอร์แบบว่า สามร้อยหกสิบ องศากันเลยค่ะ มีตึกมากมายเลย แล้วก็เปิดให้บริการฟรี มีสวนสำหรับเด็กเล่น มีสวนสำหรับวัยรุ่นมาถ่ายรูปกันมากมาย
และนี่แหละค่ะเพื่อนๆ คอนเทนต์วันนี้เนื้อหาก็คือพาเพื่อนๆมาชมห้างใหม่ของ เค แอล กัวลาลัมเปอร์ที่ได้รับความนิยมบอกว่าอันดับหนึ่งก็ว่าได้เลยนะคะ เพราะว่าผู้คนมากมายจริงๆ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอจนจบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ก้อยเหรอ อ่านว่าอะไร เค โอ ไอ อ่านก้อย ถ้าอ่านเป็นคอควายนี่เกิดเรื่อง <laughs>